สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ TapCoin กันหน่อยนะคะ เห็นหลายคนยังสอบถามมาว่า TapCoin มันยังจ่ายไหม เอ่อ ยังจ่ายอยู่ค่ะ TapCoin ยังจ่ายอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ แต่ว่ายังไม่มีเวลามาพูดคุยเกี่ยวกับ TapCoin วันนี้มีเวลาแล้วมีโอกาสมาพูดคุยเกี่ยวกับ TapCoin ก็มาบอกว่าเขายังจ่ายอยู่ ใครที่ เอ่อสะสมเหรียญแล้วก็ใกล้ถึงที่ใกล้ถึงยอดที่จะถอนแล้วก็อีกนิดนึงสะสมยอดไปแล้วค่อยกดถอนนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีไม่มี TapCoin ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป TapCoin เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ TapCoin เป็นแอปที่เราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปพวกนี้มาเล่น แล้วก็รับเหรียญพวกนี้ รับเหรียญพวกนี้ แล้วก็ถอนเงิน แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบดาวน์โหลดเกม รู้สึกว่าความจำเครื่องมันเยอะแล้ว มันแอปเกมหรือแอปต่างๆมันเยอะแล้ว ไม่อยากดาวน์โหลดก็สามารถมาเล่นมินิเกมตรงนี้ก็ได้ มินิเกมเล่นได้โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ เขาก็จะมีเกมเยอะอยู่ แต่ว่าเกมเขาก็ประมาณนึง ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่ส่วนตัวก็คือเล่นได้ อ่ะ ต่อไป กิจกรรม กิจกรรมอ่ะก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการกดเช็คอินประจำวัน เราสามารถมากดเช็คอินทุกวันเพื่อที่จะรับเหรียญได้ แล้วก็ภารกิจรายวัน ซึ่งภารกิจรายวันตรงเนี้ยมันจะเป็นภารกิจที่เล่นมินิเกม ดูโฆษณา แล้วก็ทำภารกิจยอดนิยม ถ้าเราทำสำเร็จเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนวงล้อ การทำแบบสำรวจ แล้วก็การเชิญเพื่อน อ่ะ ประมาณนี้ ลองดูนะคะ ส่วนฉันก็ไม่มีอะไร การถอน TapCoin นุ้นไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยยอดถอนขั้นต่ำมันมันอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าส่วนตัวยอดถอนขั้นต่ำของนุ้นจะอยู่ที่ สองร้อย เพราะว่ายอดถอนน้อยๆมันถอนไปหมดแล้วนะคะ ก็อยู่ที่สองร้อย เอ้ย ถามว่ามันสนุกไหมสำหรับ TapCoin ตัวนี้ ส่วนตัวนะคะ ถ้าคนที่เป็นสายเกม แนะนำ เพราะว่าเกมหรือแอปอื่นๆมีให้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าเราจะเล่นหมดทุกเกมไหม อันนี้ไม่รู้ อยู่ที่ว่าการจัดตารางเวลาของเรา ว่าเราสามารถเล่นเกมได้มากแค่ไหนในวันหนึ่ง เรา เราจะอยู่กับมันตลอดไหม หรือเรามีอย่างอื่นให้ทำไหม ก็นะ เลือกเอานะคะ แต่ว่าส่วนตัวนุ่นมองว่า TapCoin เขาก็ยังเป็นแอปที่น่าสนใจในการหาคะแนนจากการ เล่นเกม การหาเงินจากการเล่นเกมก็ได้ ส่วนการถอนเงินเดี๋ยวขอสะสมยอดให้ถึงสองร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสอนการถอนนะคะว่าเขาถอนกันยังไง ส่วนใครที่ ยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจก็ฝากกดติดตามไว้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้สำหรับแท็บคอยตัวนี้นะคะ ส่วนใครที่มั่นใจว่า เอ้ย ก็มีมานานแล้ว เขาก็ยังจ่ายดีอยู่ยังจ่ายปกติอยู่ ก็ลองเล่นดูได้ค่ะอ่ะทำให้ทำทำให้การหาเงินออนไลน์มันสนุกก็คือการเล่นเกมนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการมาพูดคุยเกี่ยวกับแท็บคอย ใครยังไม่มีแท็บคอยลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ